สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายในเรื่องของโจทย์งานนะครับที่อาจารย์ได้มอบหมายให้พวกเราทำนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับโดยผ่าน Sites.google.com ขั้นตอนของการทำครับไม่ยากฮะอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมี Gmail Account ก่อนซึ่งใครที่ยังไม่มี Gmail เนี่ยสามารถไปสมัครได้ง่ายๆนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตขั้นตอนของการทำไซต์นะครับจาก Sites.google.com นะครับ ขั้นตอนแรกฮะเราก็ทำการใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับซึ่งก็คือโปรแกรมที่ใช้เปิดอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับเปิดเว็บไซต์ต่างๆเองซึ่งมีให้เลือกครับไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer นะครับ Mozilla Firefox Google Chrome หรือว่า Baidu Browser นะครับซึ่งเราถนัดตัวไหนครับหรือเราใช้งานตัวไหนเราก็เลือกตัวนั้นครับในที่นี้ผมขอใช้เป็น Google Chrome นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Gmail นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับทำการล็อกอินเข้าไปเพื่อเข้าไปใช้งาน นะครับ Gmail นะครับในที่นี้ผมขออนุญาต ทำการล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ รหัสจำไม่ได้นะครับลองทดสอบดู นะครับ เมื่อเราทำการ เข้ามาที่เว็บไซต์ให้ได้แล้วนะครับทำการเข้าเว็บไซต์ได้แล้วเนี่ยเข้าอีเมลได้แล้วนะครับเราก็จะ ไปที่ Sites.google.com ครับโดยไปที่ address bar ครับพิมพ์ URL ครับ site นะครับ .google นะครับ .com นะครับ Sites.google.com นะครับ enter เข้าไปครับ นะฮะเมื่อ enter เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยจะมีเมนูที่เขียนคำว่าสร้างนะครับก็ให้เราคลิกไปที่คำว่าสร้างตรงนี้เลยนะครับ เมื่อคลิกไปเสร็จแล้วนะครับ จะมาในส่วนของการตั้งชื่อไซต์ของเรานะครับในที่นี้ครับอาจารย์กำหนดเงื่อนไขไว้ครับว่าให้เราตั้งชื่อไซต์เป็น TP 506นะครับแล้วต่อด้วย user ต่อด้วยชื่อของเรานะครับยกตัวอย่างเช่น ผมขออนุญาตใช้ชื่อนามแฝงของเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเอาเป็นอิงอิง นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับตั้งชื่อไซต์ซึ่งตำแหน่งของไซต์เนี่ยนะครับมันจะตั้งให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับก็เป็น TP 506 อิงอิงนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับให้พิมพ์รหัสที่ปรากฏครับเพื่อทดสอบเพื่อตรวจสอบว่าเราเป็นมนุษย์นะครับไม่ได้เป็นบอทหรือเป็นสแปมที่อาจจะมาก่อกวนนะครับ ไม่แน่ใจว่า RSE หรือเปล่าครับพิมพ์เข้าไป นะครับเสร็จแล้วครับแค่นี้เองครับ นะทำการกดสร้างครับ รอสักครู่ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็จะได้ เว็บไซต์นะครับจาก Sites.google.com นะครับ ได้มาแล้วครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับ นะก็นี่เป็นขั้นตอนแรกครับของการสร้างไซต์โดย ทำบนออนไลน์นะครับจาก Sites.google.com นะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอธิบายในส่วนของงานที่อาจารย์มอบหมายนะครับ ว่าเราต้องทำอย่างไรผ่าน Sites.google.com ตัวนี้สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ